เห็นไหม ลวดลายก็สวยงามนะครับบ่าวบ้านนาพาชมนะครับอันนี้ บันทึกภาพสดๆนะครับ ตั้งนะครับสวยงาม มีน่าจะเป็นองค์พระธาตุนะครับอยู่ด้านใน เห็นไหม ลวดลายก็สวยงามนะครับบ่าวบ้านนาพาชมนะครับอันนี้ บันทึกภาพสดๆนะครับ หอสิมต่อนะครับเมื่อกี้เราเข้าไปชม อันนี้อยู่ใน หอกราบนะครับหอกราบ เนี่ยบ่าวบ้านนากราบก่อนนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับพระอาจารย์พระมหาเถรนาถ เห็นไหม ลวดลายก็สวยงามนะครับบ่าวบ้านนาพาชมนะครับอันนี้ บันทึกภาพสดๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปบันทึกครูบาอาจารย์ต่อนะครับ
เห็นไหม ภาพอยู่ข้างใน บอก
อันนี้คือหอกราบนะครับ เดี๋ยวพาชม ด้านในหอกราบนะครับ จะได้เข้ามากราบพระธาตุนะครับสวยงามมากนะครับ อันนี้คือ อยู่ใน หอกราบนะครับหอกราบนะครับ ต่อไปจะพาชม หอสิมนะครับ โอเคนะครับ พัดนะครับ ลมเย็นมาก นะครับอันนี้จะอาจารย์ท่านจะพาเข้ากราบหอกราบนะครับหอสิม นะครับ แต่ ตรงนี้ก็คือหอกราบนะครับ วิวบรรยากาศนะครับรอบๆนะครับยังไงลมพัดเย็นมากๆเห็นไหม ลวดลายก็สวยงามนะครับบ่าวบ้านนาพาชมนะครับอันนี้ บันทึกภาพสดๆนะครับ อยู่ด้านในนะ นะครับ อยู่ด้านหลังที่เราเห็นนะก็คือหอพัดนะครับ ลมเย็นมาก นะครับอันนี้จะอาจารย์ท่านจะพาเข้ากราบหอกราบนะครับชมหอกราบนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับ โอเค ของวันที่30มิถุนายน กราบแล้วเรียบร้อย เดินทางทั้งวันวันนี้ทำบุญทั้งวันนะครับตั้งแต่ตี 5กว่านะทำอันนี้คือหอกราบนะครับ แล้วพาชม ด้านในหอกราบนะครับ อันนี้อยู่ใน หอกราบนะครับหอกราบ เนี่ยเราบรรยากราบก่อนนะครับแล้วก็พระครูบาบุญศรีรวมทั้งพระมหาปริทัศน์นะครับ อันนี้คือหอกราบนะครับ ส่วนหอสิมอยู่ตรงนั้นนะครับที่เราเข้าชมมาเมื่อกี้ สวยงามมากอากาศลม นี่ด้านใน ชมหอกราบนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะครับ โอเค ของวันที่30มิถุนายน เลยนะครับ ในเราอยู่ด้านในนะ นะครับ อยู่ด้านหลังที่เราเห็นนะก็คือหอ อันนี้อยู่ใน หอกราบนะครับหอกราบ เนี่ยเราบรรยากาศก่อนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปบันทึกครูบาอาจารย์ต่อนะครับ หอสิม นะครับ แต่ ตรงนี้ก็คือหอกราบนะครับ วิวบรรยากาศนะครับรอบๆนะครับในลมพัดเย็นมาก พัดนะครับ ลมเย็นมาก นะครับอันนี้จะอาจารย์ท่านจะพาเข้ากราบหอกราบนะครับ นี่ด้านใน 2567 หรือปี 2024 นะครับ เข้าไปชม บริเวณภายในหอสิมนะครับเมื่อกี้บ่าวบ้านนาก็ อีกสักครู่หนึ่งนะครับพระอาจารย์พระมหาเถรนาถ เห็นไหม ลวดลายก็สวยงามนะครับบ่าวบ้านนาพาชมนะครับอันนี้ บันทึกภาพสดๆนะครับ
เห็นไหม ภาพเด็กตั้งแต่ บอก เห็นไหม ภาพเด็กตั้งแต่ บอก
บุญนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ หอสิม นะครับ แต่ ตรงนี้ก็คือหอกราบนะครับ วิวบรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับยังไงลมพัดเย็นมากๆโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปบันทึกครูบาอาจารย์ต่อนะครับ อันนี้อยู่ใน หอกราบนะครับหอกราบ เนี่ยเราบรรยากาศก่อนนะครับ อยู่บนภูเขานะครับ ที่จุดชมวิว นะครับ อันนั้นคือหอสิมนะครับ พัดนะครับ ลมเย็นมาก นะครับ อันนี้จะพระอาจารย์ท่านจะพาเข้ากราบหอกราบนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปบันทึกครูบาอาจารย์ต่อนะครับ กราบแล้วเรียบร้อย เดินทางทั้งวันวันนี้ทำบุญทั้งวันนะครับ ตั้งแต่ตี 5กว่านะทำ จะได้เข้ามากราบพระธาตุนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้คือ อยู่ใน หอกราบนะครับ จะได้เข้ามากราบพระธาตุนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้คือ อยู่ใน หอกราบนะครับ 2567 หรือปี 2024 นะครับ เข้าไปชม บริเวณภายในหอสิมนะครับ เมื่อกี้บ่าวบ้านนาก็ อันนี้อยู่ใน หอ กราบนะครับหอกราบ เนี่ยบ่าวบ้านนากราบก่อนนะครับ นี่ นะครับสวยงามนะครับ เย็นลมพัดแบบหนาวเลยนะครับ พัดนะครับ ลมเย็นมาก นะครับ อันนี้จะพระอาจารย์ท่านจะพาเข้ากราบหอกราบนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ พระอาจารย์พระมหาเถรนาถ มากเลยนะครับ ในเรา จะได้เข้ามากราบพระธาตุนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้คือ อยู่ใน หอกราบนะครับ นี่ด้านใน โอเค รับชมสิมนะครับ แต่ตรงนี้ก็คือหอกราบนะครับ วิวบรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับ ลมพัดเย็นมากๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปบันทึกครูบาอาจารย์ต่อนะครับ อันนี้คือหอกราบนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านในหอกราบนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ สวยงาม มีน่าจะเป็นองค์พระธาตุนะครับ อยู่ด้านใน โอเค รับชม จะได้เข้ามากราบพระธาตุนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้คืออยู่ในหอกราบนะครับ บุญนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ กราบแล้วเรียบร้อย เดินทางทั้งวัน วันนี้ทำบุญทั้งวันนะครับ ตั้งแต่ตี 5 กว่านะทำ อันนี้อยู่ในหอกราบนะครับ หอกราบเนี่ย บรรยากาศก่อน